นี่ครับพี่น้องพอกับผมป๋าเขิ่งเซิ้งแซบอยู่นะครับ ผมที่พามาเบิ่งอ่า ผมปล่อยปลาดุกไว้ในบ่อ มื้อเช้านี่ สามพัน กว่าตัวบางทีนี่ฝนตกบางแห้งครับนี่ ห้อยน้ำมันไหลผมโตงน้ำลงไปไปเบิ่งว่ามัน สิเป็นจะได้ปลาดุกหน่อย นี่น้ำฝนลงมาผม ปล่อยน้ำใส่หลายเติบแล้วครับแต่นี่คือน้ำฝน นี่ ให้ละตู้มัน อ๋อนี่ครับ ลอยในน้ำเต็มอยู่กับปลาดุก กำลังปล่อยมือว่านโอ้มือเช้านี่ครับ มามือว่านหมดพี่ นี่ นี่ครับ เห็นเต็มอยู่นั่น บ่อมันใหญ่ตอนแรกผมเอาสิปล่อยน้อยๆแหละ ครับ ผมรู้สึกว่าช่วงนี้มันหนาฝนแมงเมากันหลายนะครับผม เอาหลอดไฟมาติดตั้งไว้ให้มัน กินแมงเมานำ ครับ คนขายปลามันก็อยากขายอยากขาย ผมมาเที่ยวจักพัน มันก็ลดแล้วลดอีกลดนั่นลดนี่ลดเอาไปมาผมได้เอาสามพันตัว <laughs> ตกตัวละ ตอนแรกมันว่าบาทแปดสิบเลยครับมันก็เหย่าผมไปเหย่าผมมา ผมก็ ต่อหน้าต่อหลังต่อไปต่อมาได้บาทห้าสิบ บาทห้าสิบสามพันตัวกับสี่พันห้าแล้วครับ ลงทุนไปเนาะเนาะสี่พันห้า มันบอกว่าใส่น้ำอ่าหลายๆปลาสิได้ไง ผมก็เปิดน้ำใส่ไว้หลายเติบแล้วครับผมเห็นมันขึ้นฟ้าขึ้นฝนผมเลยปิดน้ำไว้โอ้มีตายอยู่ครับมัน เดี๋ยวไปมุมนั่น ตายอยู่สองตัวสามตัวเดี๋ยวเห็น หนึ่งสองสามสี่ห้าตายห้าหกตัวเลยครับโอ้เป็นสิบอยู่เลยพี่ทางพี่ขาวลองแรงลองแรง มันบอกรับประกันครับ ถ้าตายผมจะเอามาเปลี่ยนขึ้นให้ทายรูปไปโลดครับมันว่า ตายเก่าตัวสิบตัวสร้างมาถอมันแถมผมมาประมาณ เป็นร้อยอยู่ดอก ตัวที่มันแถม นี่ครับ มันตัวน้อยอยู่นะครับแต่ว่าเลี้ยวเห็นอยู่ดอกถ้าตั้งใจเบิ่ง ค่อยๆซองซูมมึง ผมจะไปให้เบิ่งหัวมุมเลยครับ มันไปออกันเต็มอยู่ทางมุมผม เห็นครับออดหัวมุมนี่นี่นี่ซูมมึง นี่ครับ เต็มเลย โอ้ยปลาดุกสามพันตัวเนาะ ลองมึงแล้ว บัวมันก็ ผมเคยเลี้ยงประจำแล้วครับ วันหนึ่งผมเอาขึ้นมด ผมก็เลยปล่อยไว้ล่อ ให้ฝนมันลงผมจังเสียปลาลง ตอนนี้ฝนลงแล้วครับ ต่อ สาย น้ำจากข้างลิ้นมามันไหลโจกลงนะนี่คือไฟ กลางคืนเปิดให้แม่ง แมลงต่างๆครับมาตอมไฟสิตกลง ให้ปลาดุกกินมึงตัวมันตายมันก็ สวบกินกันแหละครับสร้างมันต่อมันตาย มันจะเป็นปลาประเภทว่าอ่า มันชกน้ำก็ได้ ผมก็บ่จัก เห็นเขาวางสั่นเนาะ ครับ อีกจักประมาณ ให้หัวหามดีจะมันสองเดือนสามเดือนก็พอได้จับกินได้แล้วครับ มื้อนี้ก็ ฝนตกใส่ ฝนตกแห้งเติบอยู่ครับ แต่ว่าตกบ่โดนตกประมาณ ครึ่งชั่วโมง น้ำไหลลง พอซ้ำหนึ่งนี่แหละ <laughs> ไขมันบ่ตกอีกมื้อแลงผมก็สิปล่อยน้ำใส่อีกนะครับ นี่ผม ต่อกอกมาไว้เรียบร้อย ปล่อยใส่อีกจักชั่วโมงหนึ่ง ให้น้ำมันเพิ่มขึ้นมาอีกหามื้อแลงฝนตกอีกก็สิเติมน้ำกันไปอีก ครับ มื้อนี้วันที่ เจ็ด เดือนหก ปีหกหกครับวันสิลงมื้อวานล่ะวันที่หกเดือนหกปีหกหกครับ ปลามันบ่มามันมามื้อนี้ ขอให้เริ่มต้นใหม่สักราชใหม่ขอให้ ร่ำรวยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามส้ม ผู้ใดส้มคลิปจนจบก็ให้ร่ำให้รวยถูกหวยรวยเบอร์ ลูกหมาหน่อยเต็มอยู่มันแลนมาซองนำ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม ฝากกดแชร์กดไลค์กดตะไคร้ซับตะไคร้น้ำเนื้อครับป๋าเขิงเซิ้งแสบครับขอบคุณหลายๆพอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ